วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตำรวจโรงพักเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว รับแจ้งเหตุฆาตกรรม มีผู้เสียชีวิต สอง ราย และบาดเจ็บสาหัส หนึ่ง ราย จึงไปตรวจสอบที่บ้านหรูหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ เก้า ตำบลหนองหว้า เมื่อไปถึงก็พบร่างหญิงสาวอายุ ห้าสิบ ปี ถูกซ้อมจนตาย มีเชือกผูกคอเอาไว้ ที่โรงรถข้างบ้านพบร่างเด็ก สิบ ขวบกระดูกหัก ห่างออกไปพบเด็กแฝดอีกคนอาการสาหัสนี่คือคดีโหดที่เกี่ยวข้องกับรักต้องห้าม ที่จบลงด้วยโศกนาฏกรรมแบบสยองสยอง ตำรวจตรวจสอบคดีอย่างละเอียด พบว่าผู้ตายมีสามีเป็นชาวออสเตรเลีย มีลูกแฝดสองคน ซึ่งแฝดที่รอดชีวิตนั้น ทางเจ้าหน้าที่ได้นำกำลังไปเฝ้าอารักขาอย่างเข้มข้น หวั่นเกรงคนร้ายจะมาฆ่าปิดปาก ส่วนเหล่านักสืบก็ล่าตัวคนก่อเหตุ โดยพบว่าสามีต่างชาติของหญิงผู้เสียชีวิต ทำธุรกิจขายอะไหล่รถยนต์ จะมาหาภรรยาที่บ้านเดือนละครั้งโดยผู้ตายมีฐานะดี มีนาและสวนหลายไร่ โดยวันเกิดเหตุเพื่อนบ้านได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากเด็กน้อยวัยเพียง สิบ ขวบ แจ้งว่าถูกทำร้ายเจ็บสาหัส ส่วนแม่กับแฝดตายแล้วที่บ้าน จึงมีการแจ้งตำรวจในทันทีเมื่อตรวจสอบพฤติกรรมโดยละเอียดก็คาดว่าคนก่อเหตุน่าจะเป็นนายสมชายหรือตือทับเนตรอายุ สี่สิบสี่ ปี สามีเก่าของหญิงสาวที่เสียชีวิต ซึ่งได้เลิกรากันไปหลังมีเรื่องทะเลาะวิวาท ทางผู้ใหญ่บ้านให้ข้อมูลว่าเด็กที่รอดชีวิต เผยว่าคนร้ายได้ลงมือทำร้ายซ้อมแม่จนตาย ก่อนจับพวกตนทั้งสองคนโยนลงจากหน้าต่างบ้านชั้นสาม ร่วงกระแทกพื้น แฝดหนึ่งดับอีกรายเจ็บสาหัส แต่ยังงัดพลังงานสุดท้ายเพื่อขอความช่วยเหลือได้สำเร็จในวันเกิดเหตุมีรายงานว่านายสมชายได้เดินทางมาหาผู้ตายที่บ้านเพื่อขอคืนดี แต่หญิงสาวไม่สนใจและไม่คิดจะหวนกลับไปอีก เพราะว่าตอนนี้ก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี มีลูกที่น่ารักสองคนอยู่แล้วด้วย ดังนั้นการง้อครั้งนี้จึงจบลงด้วยความล้มเหลว เกิดการทะเลาะวิวาทมีปากเสียงอย่างรุนแรงหลังเกิดเหตุนายสมชายหายตัวไปในทันที ตำรวจเชื่อว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยและน่าจะเป็นคนร้ายในคดีนี้อย่างแน่นอน ทางสามีผู้ตายได้รุดกลับมาจัดงานศพที่วัดคลองนางงาม บ้านเขาสามพุง หมู่ สิบสอง ด้วยความโศกเศร้า เพราะเสียทั้งเมียรักและลูก ทางพี่สาวคนตายเผยว่านายสมชายผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ เคยมีเมียอยู่แล้วและมาทำงานรับจ้าง เลี้ยงหมูอยู่กับผู้เสียชีวิตประมาณ สอง ปี ก่อนมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง เข้าออกบ้านได้อย่างเต็มที่ แต่ไม่มีลูกด้วยกัน ทั้งนี้ทางหญิงสาวได้แต่งงานกับสามีต่างชาติเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว มีลูกด้วยกันสองคน และยังแอบคบหากับนายสมชายอยู่เสมอ โดยจะนัดพบกันตอนผัวออสเตรเลียไม่อยู่ โดยทั้งนายสมชายและฝ่ายหญิงได้ซื้อบ้านหลังนี้ด้วยกันมาสองปีแล้ว ช่วงผัวตัวจริงไม่อยู่ ชู้คนนี้ก็จะมาอยู่ด้วย พอสามีต่างชาติมาสองเดือนต่อครั้ง นายสมชายก็จะฉะออกไป อย่างไรก็ดีความสัมพันธ์แบบแอบกินกันนั้นก็ดำรงอยู่ได้ไม่นาน หนึ่งเดือนก่อนก่อเหตุสยอง ผู้ตายกับนายสมชายได้ทะเลาะกันอย่างรุนแรง ถึงขั้นฝ่ายหญิงไล่ให้ออกไปจากบ้าน วันเกิดเหตุนายสมชายพยายามมาขอคืนดี แต่ผู้ตายไม่สนใจจึงจบลงที่โศกนาฏกรรมแบบนี้ตำรวจได้ทำการไล่ล่านายสมชายไปสุดขอบฟ้า จนสืบทราบว่าหนีไปซ่อนตัวทำงานในสวนยางพารา อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี จึงได้ประสานพ่อแม่และญาติให้กล่อมมอบตัว ก่อนจะนำกำลังไปกดดัน ทำให้นายสมชายบอกญาตินำตัวไปที่โรงพักคลองตัน กรุงเทพ ก่อนที่ตำรวจสระแก้วจะมารับตัวไปสอบสวนทันทีแน่นอนว่านายสมชายรับสารภาพก่อเหตุเพราะโมโหที่ผู้ตายไม่คืนดี เมื่อตกลงกันไม่ได้จึงซ้อมหญิงสาวอดีตคนรักจนตาย ก่อนโยนลูกของเธอทั้งสองคนหวังฆ่าปิดปาก ก่อนจะหลบหนีไป ความโหดเหี้ยมของนายสมชายสะท้อนได้จากตอนพาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ คนในพื้นที่ต่างรอรุมประชาทัณฑ์เขา นี่ก็คงจะพอบอกว่าชายคนนี้ก่อเหตุได้สยดสยองแค่ไหน และแน่นอนว่ามันจะเป็นบาดแผลที่สะท้อนความเลวร้ายของมนุษย์ที่กระทำต่อคนด้วยกันไปอีกนานแสนนาน
ข่าวสดผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า ยี่สิบ ล้าน follower และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไว กับข่าวสดและมติชนออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ